คิง ออฟ ออโต้ โปรดักท์ จับมือพันธมิตร แถลงความพร้อมงาน Fast Auto Show Thailand and อี วี Expo สองพันยี่สิบสาม King of Auto Product นำโดยคุณพัฒนเดช อาสาสรรพกิจ ร่วมกับพันธมิตรใหม่ในเครือผู้จัดการ แถลงข่าวเตรียมพร้อมจัดงานแสดงรถยนต์ พร้อมรถยนต์ไฟฟ้า และเทคโนโลยีด้านยานยนต์ไฟฟ้า รวมถึงอุปกรณ์เกี่ยวเนื่อง ด้านการจัดการพลังงานไฟฟ้าแบบครบวงจร พร้อมรถยนต์ใช้แล้วคุณภาพเยี่ยม ในงาน Fast Auto Show Thailand and อี วี Expo สองพันยี่สิบสาม ภายใต้แนวคิด เลือกคันที่ชอบ ถอยคันที่ใช่ บนพื้นที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา Hall อี เอช หนึ่งศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งศูนย์สี่ โดยเปิดให้ผู้สนใจเข้าชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
Fast Auto Show Thailand ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ความเปลี่ยนแปลงก็คือชื่องานเนี่ยเรามีต่อท้ายแล้ว เราเป็น Fast Auto Show Thailand and อี วี Expo นะครับ พอมีชื่องานต่อท้ายซึ่งเป็นของใหม่เข้ามาเนี่ย นั่นหมายความว่าเรา เราก็มีมีมีพื้นที่เพิ่มขึ้นเป็นส่วนของรถยนต์ อี วี หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้าแท้ๆเข้ามานะครับ อีกส่วนหนึ่งทำให้พื้นที่เพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พันธมิตรของเรารายใหม่ ที่เข้ามารับผิดชอบในส่วน อี วี นั้นเนี่ย ก็คือ Motoring X ในเครือ Manager นะครับ ซึ่งเป็นพันธมิตรที่เข้มแข็ง ก็จะทำให้งาน Fast Auto Show Thailand ปีนี้เนี่ยมีความคึกคักมากขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอใกล้ๆงานอีกทีเราก็จะประกาศแคมเปญสำหรับงานอีกครั้งหนึ่งครับ ในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี ที่เข้ามานะครับ เราแบ่งพื้นที่ชัดเจนนะครับ เราแบ่งพื้นที่ชัดเจนว่าตรงตรงพื้นที่ส่วนนี้เป็นรถ อี วี ก็เหมือนทุกปีแล้วครับ เราจะแบ่งว่า มีรถใหม่ป้ายแดงและรถ ยูส ปีนี้เราก็จะแบ่งว่าเพิ่มขึ้นมาอีกก็เป็น อี วี รถป้ายแดง รถ ยูส แล้วก็จะมีส่วนของมอเตอร์ไซค์ที่จะเข้ามาด้วยนะครับ ทุกพื้นที่จะจะจะแบ่งแยกกันอย่างเห็นได้ชัดครับ แต่ว่าเป็นพื้นที่ที่ต่อเนื่องสามารถเดินถึงกันได้ตลอดนะครับ ดังนั้นก็วันที่ ห้าถึงเก้า กรกฎาคมครับ มาชมกันได้ที่ไบเทคบางนาครับ Fast Auto Show Thailand and อี วี Expo ครับ